สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ถ้าอยากรู้เรื่องราวให้กระจ่าง
พวกเราก็พร้อมที่จะแถลงไข
เพื่อปกป้องไม่ให้ชมรมพุทธถูกทำลาย
เพื่อปกป้องสันติภาพของมหาวิทยาลัย
เผยความดีแห่งสัจธรรมและความรัก
พบกับพิธีกรสุดน่ารักและทรงเสน่ห์
เจมส์กิติพงศ์
บูมธีรชัย
เราสองคนเด็กวัดแห่งจักรวาล
เด็กวัดแห่งจักรวาล
ดุสิตบุรีที่พักระหว่างทางรอเราอยู่
ดุสิตบุรีที่พักระหว่างทางรอเราอยู่
ส่วนฉันก็จาตูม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  เขาก็มาได้เลยครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็เห็นชุดเสื้อผ้าเราก็น่าจะรู้แล้วนะครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ว่าเรามาในธีมอะไรเอ่ย
ทีม
เด็กวัดสาดน้ำนะครับอ่าช่วงนี้เป็นวันอะไรครับ
อ่า ช่วงนี้เป็นวันลอย
วันมหาสงกรานต์นะครับเราก็จะมาสาดน้ำกันนะครับอ่าก็
วันสงกรานต์นะครับ อืม
ช่วงนี้เป็นไงครับ วันสงกรานต์เขาจะทำอะไรกันครับ คุณบูม
เขาต้องไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ครับ
ใช่แล้วครับอ่าผู้ใหญ่ตอนนี้เราอยู่ไหนกันล่ะ
ตอนนี้เราอยู่วัดครับ
อยู่วัดต้อง
อยู่วัดต้อง
กินข้าววัด
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับ อยู่วัดเราก็มีพี่ประสานงานเป็นพี่ผู้ใหญ่เหมือนกันครับก็
อืมเป็นผู้ใหญ่ของเรานะครับ
ใช่ใหญ่มากเลยนะครับไล่ตั้งแต่พี่ประวิตรพี่เบิ้ลนะครับพี่
พี่ปอย
ปอยพี่นัทพี่ใหญ่มากนะครับแต่ละคนเนี่ยโอ้อายุนี่ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
อืม ใหญ่นี่คือ
บุญใหญ่
บุญใหญ่นะครับอืมขยาย
ครับขยายใหญ่น่าดูนะครับครับก็ก็เป็นพี่รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็แก่ๆชืรากันทั้งนั้นนะครับอืมก็วันนี้จริงๆเนี่ยรายการเราเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเราจะจัดกันสองคนนะครับ
อ ม
แต่ว่า
อ๋อ จริงๆใช่ไหมครับ
แต่พอดีว่าเผลอนะครับโปรดิวเซอร์เราไปจุดธูปนะครับ ก็เลยมี
ออกมา
การจับดูรายละเอียดออกมาด้วย
เห็นจริงๆจะไม่เห็นเราสองคน
ใช่จริง ๆ เห็นแค่เราสองคนนะครับรายการนี้มีแค่สองคนนะครับถ้าเกิดใครเห็นมากกว่านี้นะครับ ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเจออะไรนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เพื่อเป็นสิริมงคลแต่ตัวเรานะครับ ก็ไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าชวสเราเนี่ยพี่ประสานงานเนี่ย
อ่า อยากน้องๆอยากทำความรู้จักพี่ประสานงานให้มากขึ้นนะครับอืม
ใช่แล้วว่ามีใครบ้างครับเผื่อพี่ประสานงานอาจจะไล่จับดูออกไปได้นะครับก็ครับก็ไปชมกันเลยดีกว่านะครับ
ชมกันเลยครับ ครับก็ได้ชมกันไปแล้วนะครับสำหรับภาพของพี่ประสานงานทั้งหลายครับอืม
ใช่ครับก็เป็นการแนะนำว่าพี่ประสานงานมีใครบ้างนะครับก็
แนะนำเนาะอื ม
แต่ละคนนี่ก็ดูแบบ
อายุอายุ
อายุอานามนี่ก็ไม่ใช่น้อยโอ้เกือบพันปี
รวมกัน โอ้โหเยอะไปนะครับ
มันเยอะไป ครับก็ก็ดูอายุอานามการสร้างบารมีนะครับก็นานอสงไขยอปมาณังนะครับ
อืม อืมครับ
ใช่ครับแล้วก็ไปชมกันแล้วต่อไปครับ
ต่อไป
สงกรานต์ต้องมีการขอพร
อ่าอวยพรกันอันเล็กเล็กน้อยๆนะครับ
อ่าใช่ครับก็ เราก็มีคำอวยพรจากคนใหญ่คนโต
อ่าคนใหญ่คนโตคนดังคนเด่นนะครับ
ใช่ครับ จากสังคมไทยแล้วก็สังคมชวสนะครับ
อืม ครับ
มาให้กับพี่ๆด้วย
เป็นเซอร์ไพรส์
อ่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับแต่ก็ไม่มีบทสวดมนต์ที่ไล่เขาออกไปได้เลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับในช่วงนี้นะครับเราก็ไปพาพี่ประสานงานทุกคนไป
อ่า อ่า
พบกับคำอวยพรเด็ดๆจากคนเด็ดๆในสังคมนะครับเชิญเลยคร
จากคนเด่นคนดังอ่าครับ เชิญรับชมัได้เลยครับ
บ
สงกรานต์นี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆนะคะ ได้มีความสุขเลยแล้วก็เบิกบานใจไปตลอดทุกวินาทีเลยนะคะ
ก็ปีนี้นะครับก็ขอให้ พี่ๆทุกคนนะครับ รวมถึงเพื่อนๆด้วย มีความสุขกันมากๆใช่ก็รับบุญด้วยใจใสๆอืมครับ ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปทุกวี่ทุกวันนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ก็ ค่ะ ก็บูมนะคะ ก็ไม่รู้จะอวยพรอะไรค่ะ แต่ก็ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญของพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะ สาธุค่ะ ก็เนื่องในโอกาสสงกรานต์นี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นปีใหม่ของไทยเลยใช่ไหมคะอืมน้องๆก็ ก็เป็นโอกาสดีที่บูมได้มีโอกาสได้มาอวยพรให้กับพี่ๆก็ไม่ไม่รู้จะอวยพรอะไรเหมือนกันค่ะ แต่ก็ ก็ขอให้พี่ๆค่ะ ก็มีความสุขสนุกสนานเบิกบานในทุกๆวันของการสร้างบารมีเลยนะคะ ก็ อนุโมทนาบุญทุกๆบุญแล้วก็เอาบุญทุกๆบุญมาฝากพี่ๆทุกคนเลยนะคะ สาธุค่ะ
ก็ขอสวัสดีปีใหม่ ปีใหม่ไทยของเรานี้ในวันสงกรานต์ ขอให้พี่ๆประสานงาน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หายเจ็บหายป่วยหายไข้ หน้าอ่อนกว่าวัย อายุขัยยืนยาวนาน ก็ขอให้พี่ประสานงานอยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับ
ขอให้พี่ๆมีความสุขมากๆนะครับอืมสร้างบารมีอย่างสดชื่นแจ่มใสนะครับ ไปถึงที่สุดแห่งธรรมเลยนะครับอืมก็ ซัมเมอร์นี้ก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะครับ ที่ได้มาอยู่ ซัมเมอร์กับพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ
ขอให้พี่ๆเย็นกายเย็นใจนะคะ
ก็ขอให้ชัดใส วิ่งกันทุกคนเลยนะคะ
ขอให้พี่พี่ๆมีความสุขทุกคนเลยนะครับ ก็ พี่พี่ประสานงานก็ เข้าถึงธรรมกันทุกคนเลยนะครับ ประสานงานประสานใจ
สงกรานต์ปีนี้นะคะ สงกรานต์ปีใหม่ไทยค่ะ ขอให้พี่ๆนะคะ ได้เข้าถึงธรรมนะคะ
ขอให้พี่ประสานงานทุกคนแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ Summer of Merit นะคะ ได้สั่งสมบุญบารมีอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์ของเราไปทุกภพทุกชาติ แล้วก็ได้ทำวิชากันทุกๆคนเลยนะคะ สาธุค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่พี่ประสานงานค่ะก็ สงกรานต์ปีนี้ค่ะก็ขออวยพรค่ะให้พี่ค่ะมีความสุขกายสุขใจค่ะเย็นฉ่ำเลยเนาะสงกรานต์นี้ค่ะถึงอากาศจะร้อนก็ขอให้เย็นข้างในตลอดเวลาเลยนะคะ
ครับก็โอ้โหเป็นคำอวยพรเด่นๆจากคนเด็ดๆในสังคมนะครับช่วงต่อไปนอกจากจะมีคำอวยพรจากคนดังในสังคมแล้วเราก็มีช่วงนี้เขาต้องเรียกว่าเด็ดๆเลย
เป็นกระแส
สามคำ
ขอสามคำใช่ไหม
ครับก็มีข้าวนะครับมีน้ำแล้วก็มีกับข้าวสามคำพอดีอิ่มเลยไม่ใช่ครับก็สามคำนี้ก็เป็น
หิวนะครับ
สามคำที่ต้องกันมาจากภายในของน้องๆๆเราไปดูกันเถอะว่าน้องๆจากชมรมพุทธเนี่ยเขามีอะไรมาฝากแบบพี่ๆบ้าง
จากภายในของน้อง อ่าเดี๋ยวเราไป
ชมกันเลยดีกว่าครับ
ไปเลยครับ
ไปเลย
เยี่ยมจังเลย
เย็นจุงเบย
สุขใจจัง
รักพี่จัง
อยากอยู่วัด
จะเต็มค่ะ มีความสุขทุกวัน เย้
ปลื้มจุงเบย
กินน้อยๆ
เข้าถึงธรรมสำเร็จชัวร์
พี่ครับ
จงเจริญ
ง่วงนอนจุงค่ะ
กลั่น
แหมสามคำนี้เด็ดทั้งเด็ดทั้งโดนเลยนะครับ
เฉพาะบางคนนี่กินใจไปครึ่งใจเลยนะ
โอ้โหที่กันมาจากพระนิพพานเลยครับคุณบูมครับคุณรู้สึกไหมครับว่าช่วงสุดท้ายนี่เราห่างกันมากขึ้นเนี่ยเหมือนมีอะไรมาแทรกระหว่างกลางนะครับ
ผมก็รู้สึกเหมือนกันครับคุณเจมส์ครับ
เป็นยถามูลเหยถาอกุศเลนะครับเป็นอกุศลที่เข้ามาสิงจิตนะครับเราสองคนนะครับก็
เหมือนเรา
ไม่เป็นไร ขนาดในห้องส่งมีรูปหลวงปู่นะครับเขาก็ไม่กลัวนะครับอ่าก็ไม่เป็นไรนะครับ
ใช่ครับ
ก็ เราก็จะได้ ไปทำบุญกันสักทีนะครับอ่าครับก็ในช่วงสุดท้ายนี้
ใช่ครับอืม อ่าเรามีพิเศษ
สุดท้ายแล้ว วันนี้วันนี้เป็นวันวันมหาสงกรานต์นะวันดีเรามารดน้ำแล้วก็จับหัวพี่ประสานงานดำลงนะฮะ
วันดีอ่า ไม่ใช่
ไม่ใช่ ก็รดน้ำดำหัวไงชัดเจน
อ๋อ ผิดแล้วนะครับ
ใช่ครับ ก็วันนี้เป็นวันรดน้ำดำหัวอ่า
ขอพรรดน้ำขอพรอืม
ก็เป็นวันสงกรานต์มหาสงกรานต์นะครับแล้วก็มีอะไรบ้างครับ
ตามประเพณีไทยใช่ไหมก็ก็จะไป
สำหรับงานวันนี้ ก็ มี
รดน้ำ
รดน้ำผู้ใหญ่แล้วก็มี
ใช่ครับ สรงน้ำ
วันนี้มีสรงน้ำพระด้วยนะครับก็เป็นวันสำคัญนะครับ
อ่าครับ
ที่เราจะได้มา สั่งสมบุญร่วมกันนะครับ
บุญ
กับพี่ประสานงานและน้องๆชมรมพุทธทุกคนนะครับอ่าเราก็อาจจะได้เขาเรียกว่าอุทิศส่วนกุศลนะครับ
ใช่ครับ
ให้กับบางสิ่งบางอย่างที่แทรกอยู่ระหว่างกลางนะครับ
แทรกเราอยู่แทรกเราอยู่นะครับ
ก็เขาจะได้บุญสักทีนะครับ
เขาจะได้ไปผุดไปเกิดนะครับ
ใช่แล้วนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็ก่อนจะจากกันไปแล้วก็มีเพลง
อ่ามีเพลง
เพลงวันสงกรานต์มาให้กับพี่ๆนะครับ บทหนึ่งนะครับ ก็พร้อมพร้อมหรือยังครับ
พร้อมอ่าพร้อมแล้วครับคุณเจครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับอ่ะพร้อมนะครับ
สงกรานต์
สงกรานต์นะสงกรานต์สนุกสนานวันลอยกระทง
สงกรานต์สนุกสนานสิ้นลอยกระทง
เป็นไงครับดีไหมครับถ้าดีนะครับ
ขอเสียง
เรา สาธุการสาธุ
สา ธุ
สงกรานต์ช่วงนี้แปลกๆนะครับ
เอ๊ะเขาสาดน้ำกันลอยกระทงหรือเปล่า
ก็ <laughs> เพลงเนื้อเนื้อหาจะแตกต่างออกไปนะครับก็ไม่เป็นไรครับ
อ๋อนะครับ
ก็แล้วอีกเพลงหนึ่งดีกว่านะครับ
อ่าเพลงอะไรดีครับคุณเจมส์
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
วันดีปี แจ่มใสพาใจสุขสันต์
ยิ้มให้กันไว้
ยิ้มให้กันในวันปีใหม่
นี่เราจะเพ้อเจ้อเกินไปแล้วนะครับผมว่าเราควรจะจากกันไปในตอนนี้ได้แล้ว
อ๋อ อ่าจากกันไปแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อะไรครับ เพราะว่าเสื้อผ้ามันแน่นขึ้นทุกทีแล้ว
เพราะรู้สึกแบบตอนนี้เริ่มทนการแทรกไม่ไหวแล้ว
คือเลือดมันไม่ส่งไปตามกระแสแล้วนะครับ เพราะมันรัดต้นแขนมากเลยนะครับก็
ใช่ครับเหมือนเสื้อ Summer of Merit นะครับ
ใช่ครับ ไม่รู้ว่าพี่คนไหนจะได้เสื้อตัวนี้ที่ผมใส่แล้วไปนะครับในวันพรุ่งนี้ก็
ไม่ซักด้วยนะครับ
ครับก็ ครับก็
อ่า
ก็ก่อนจะจากกันไปเราก็ต้องนำเสนอกับผู้สนับสนุนหลักนะครับ
พบกับ อ่า
คือ
เสื้อผ้าจาก
ห้องห้องเสื้อเด็กน้อยนะครับ
อ่าครับ
ห้องเสื้อละอ่อนนะครับ จากเชียงใหม่นะครับ แล้วก็มีแลคตาซอยนะครับเพื่อนแท้
อ่า ธรรมทายาทนะครับ
ธรรม วัดพระธรรมกายด้วย
อ๋อเพื่อแท้วัฒนธรรมกายด้วยนะครับ
แล้วก็มีรายการวูดดี้นะครับ
ว้าย
พรุ่งนี้จะไปไหนนะครับ แล้วก็รายการนะครับ
วูดดี้ตายแล้วไปไหน
สรยุทธ์นะครับ เรื่องเล่าชาวอบายนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับช่องทางช่องทางที่เราได้ติดต่อสื่อสารกันนะครับ
ถ้าอยาก อ่า
ช่วงนี้นะครับก็ ไลน์นะครับ
Facebook ครับ
Facebook แล้วก็ Twitter ด้วยนะครับ มี YouTube อีกต่างหากครับ
Instagram ครับ อ่า
ก็ Facebook นี่เขามีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีมีคำขวัญนะครับว่าทุกหนึ่งชั่วโมงขอหนึ่งนาทีให้เข้า Facebook เข้าไปเช็คนะครับ
เช็คอ๋อมีอัปเดตอะไรนะครับ
ว่ามีอัปเดตอะไรนะครับ ครับก็ไปอัปเดตข่าวบุญกันได้นะครับที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ
อ่าที่ Facebook Summer of Merit สองพันสิบสาม
อ่า เมริตครับ
นะครับ
ครับก็ขอขอบคุณทุกช่องทางนะครับและขอขอบคุณ ผู้พี่ประสานงานทุกคนนะครับที่
อ่า
ได้สร้างพวกเรามาให้มาทำร้ายพี่ในวันนี้นะครับ
ขอบคุณชมรม
พุทธศาสตร์สากลนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำนะครับ
ศาสตร์สากลนะครับ ครับ
ครับในช่วงนี้เราสองคนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งวิญญาณนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับ
ต้องขอ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ